ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับผม ครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู การตั้ง มาร์คไทมิ่ง นะครับเครื่อง โตโยต้า วีโก้แชมป์ นะครับ รหัสเครื่องก็คือ หนึ่ง เค ดี นะครับเครื่อง สามพัน เทอร์โบแปรผันนะครับตัวนี้ ครับผมทุกคนหลังจากที่เราใส่ลูกสูบ อ่าเราฟิตเครื่องใหม่นะครับเราใส่ ข้อเหวี่ยง ใส่ลูกสูบนะครับใส่ฝาหน้าตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้าเครื่องเนี่ยก็จะมี เฟืองต่างๆนะครับอันนี้ก็คือ อ่า ตัวนี้นะครับนี่แหละฮะคือตอนนี้เครื่องมันกำลัง มันมันพลิกด้านอยู่นะครับมันคว่ำอยู่นะครับตัวนี้คือฝักบัวนะครับผม อ่าฝักบัว ท้องอ่างยังไม่ได้ใส่นะครับแต่ว่าเรามาตั้งมาร์กกันก่อนนะครับ ตัวนี้คือ อ่าข้อเหวี่ยงนะครับเฟืองปั๊มข้อเหวี่ยง ตัวนี้ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับผมตัวนี้เพลา balance นะครับเพลา balance จะมีสองตัวตัวนี้ กับตัวนี้นะครับ ก็จะมี mark เหมือนกันนะครับทุกคนนะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ตรงนี้นะครับก็ต้องใส่ให้ถูกนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่ไม่ถูก mark ไม่ถูกอ่าตัวเลข ที่เขากำหนดไว้ให้เนี่ย นะครับเครื่องมันก็จะไม่ ไม่ balance นะครับมันจะสั่นนะครับทุกคนเวลาติดเครื่องขึ้นแล้วมันจะ ไม่เงียบไม่นิ่งนะครับผม อ่าเฟือง อันนี้เป็นเพลา balance สองตัวนะครับสองด้านนะครับ จะมี ตัวนี้น่าจะเป็นเลขอะไรเลขสามนะครับทุกคนนะครับ อ่าเลขสาม ฝั่งนี้จะเป็นหนึ่งนะเพลาข้อเหวี่ยง นะครับยังมีเฟืองสะพานตัวนี้ผมยังไม่ได้ใส่นะครับตัวนี้ครับที่ว่าจะใส่นะครับ อ่า ตัวนี้เพลาข้อเหวี่ยงตัวนี้ปั๊มน้ำมันเครื่อง ตัวนี้เพลา balance ตัวนี้เป็นเฟืองสะพานเฉยๆนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ balance ส่วนตัวนี้เป็นปั๊ม นะครับเป็น เป็นตัวนี้เป็นปั๊มนะครับผมอ่า ปั๊มคอมมันเร็วนะครับทุกคน นะครับอันนี้ก็อันนี้ก็จะมี mark เหมือนกัน อ่าน่าจะเป็นเลขสี่นะครับตัวนี้ นะครับเลขสี่ตัวนี้เลขสามนะครับ ตัวนี้เลขห้านะครับทุกคนอ่า เราก็ ก็จะมีเฟืองสะพานตัวนี้นะครับอยู่ด้านนี้นะครับ สะพานตัวนี้ก็จะ อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน วับตัวนี้อ่า ตัวนี้เห็นไหมครับ นี่ครับจะเป็นเลขห้านะครับ ใส่ให้มันตรงกันนะ ด้านนี้จะเป็นเลขห้าสองตัวด้านนี้จะเป็นตัวหนึ่งนะครับให้มันอยู่ตรงระหว่างกลางนะครับผมทุกคนนะครับด้านนี้ห้าด้านนี้หนึ่งนะครับก็จะต่อมา ปั๊มน้ำมันเครื่องนี่นะครับผมใส่ให้มันถูกนะครับทุกคน อ่าให้มันตรงกันทั้งหมด หนึ่งตรงหนึ่ง นี่เลข สามนะครับผมก็ให้มันตรงกับเลขสามนะครับ ด้านนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตรงกันทั้งหมดนะครับผม ครับผมทุกคนเฟืองตัวนี้เขาจะ เป็นเฟืองซับเสียงนะครับทุกคนตัวนี้ อ่ามันจะเป็น สามท่อนนะครับ ข้างในตัวกลางแล้วก็ข้างนอกในสามท่อนนี้จะ ข้างในมันจะมีสปริงล็อกไว้นะครับตัวนี้สามารถที่จะ อ่าเคลื่อนไปได้นะครับ เป็นสปริงนะครับ นี่ครับ นี่ครับทุกคน นะครับ เราต้องตึงให้มันมาด้านนี้นะครับให้มัน ให้สปริงมันตึงนะครับร่องเคลื่อนมานี่ครับที่ผมมาร์กไว้เนี่ยนะครับผม เนี่ยนะครับให้มันมานี่เลยนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยให้มันมาตรงในตัวนี้นะครับเราต้องงัดไม่ใช่ว่าจะใส่เข้าไปเลยนะครับทุกคน มันจะ ไม่ซับเสียงแล้วมันจะมีเสียงดังนะครับเวลาเครื่องยนต์ทำงานนะครับ ให้เอาตัวเนี้ย งัดให้มันมาเฟืองหนึ่งนะครับให้มัน ดันกันไว้นะครับทุกคนนะครับก็จะเป็นการ ซับเฟืองซับเสียงเฟืองนะครับที่มันกระแทกนะครับผม ครับผม นะครับโดยใช้ ผมเนี่ยครับทำเป็นตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ เนี่ยครับให้มัน เนี่ยมันเลื่อนได้นะครับทุกคนตัวนี้นะครับนี่ครับเฟืองมันขยับ มันต้องให้มาอย่างนี้ให้มันตึงๆอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ อันนี้อันนี้ไม่ได้นะครับต้องต้อง อ่าให้เขาตึงขนาดนี้นะครับให้สปริงมันตึงไว้อย่างนี้นะครับพอเวลาใส่เข้าไปแล้วมันก็จะ อ่าซับเสียงได้นะครับทุกคน อ่า ตัวนี้ ตึงเข้าไปแล้วก็ เราหมุนเฟืองไปแล้วก็เราเอาตัวนี้ใส่ไว้ นี่แหย่ไว้ก็ได้นะครับมันก็จะไม่ไปอย่างนี้นะครับผม อ่าจากนั้นเราก็เคาะเข้าไปเลยนะครับ ครับหลังจากที่เราใส่เข้าไปแล้วนะครับ ทุกคนก็ มาก็จะตรงกันนะครับ ทุกๆจุดนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ นี่ หนึ่งนะครับ ก็จะตรงกับหนึ่งนะนี้นะครับหนึ่ง ตัวนี้เลขสามนะครับผมเพลา balance สาม นี้ห้านะครับผมก็ให้มันอยู่ระหว่างกลางแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ห้าตัวนี้สองตัวอันนี้ตัวหนึ่งนะครับ สี่ เลขสี่ก็ให้ตรงกับเลขสี่นะครับ ตัวนี้ เลขสามก็นะครับ ให้ตรงกันกับตัวข้างในนี้นะครับ นะครับเอา balance สองตัวนะครับ อ่าโอเคครับ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับ อ่าสำหรับทุกๆคนที่ นะครับประกอบเครื่องกันอยู่นะครับผมโอเคขอบคุณครับ